หลายคนคงสงสัยกันใช่ไหมคะว่า ไอโฟนหก เนี่ยล่าสุดกล้องยังใช้งานได้ดีไหม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูการใช้งานประสิทธิภาพของตัวกล้อง ไอโฟน หก นะคะว่าล่าสุดปัจจุบัน สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตัวกล้อง ไอโฟนหก ยังมีประสิทธิภาพดีหรือเปล่า ยังสามารถใช้ถ่ายรูปให้เราสวยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้ค่ะในหมวดของกล้องเขาก็ไม่มีอะไรมากมายให้เราเล่นนะคะ ทุกคนก็มีรูปภาพภาพถ่าย เอช ดี อาร์ เปิดแฟลชปิดแฟลช ตัวนับเวลาและก็ฟิลเตอร์ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นจัตุรัส อ่า จะเป็นภาพที่แคบลงมา พาโนปกตินะคะ อันนี้ วิดีโอก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไร สามารถล็อกแสง ล็อกหน้า ล็อกอะไรได้เหมือนเดิมนะคะ slow motion ตัวนี้สามารถถ่ายคลิป slow motion ได้ ส่วนตัวนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ย้อนเวลา โอเคเนาะ เดี๋ยวน้ำจะลองถ่ายรูปสักหนึ่งภาพให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าเจ้า ไอโฟน หก เนี่ยจะเป็นยังไง นี่นะคะทุกคนเป็นรูปภาพที่ถ่ายจาก ไอโฟน หก นะคะ ซูมชัดๆภาพให้โทนที่แบบเหมือนกล้อง กล้องอย่างเช่นอ่า Nikon D ห้าพันหนึ่งร้อย ประมาณนี้ค่ะภาพ ถือว่ายังใช้ได้นะคะทุกคน ในส่วนของการถ่ายภาพตัวหนังสือตัวอักษร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะชัดไหม ชัดนะคะทุกคน โอ้โห ยังใช้ได้นะคะ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวใครนะคะที่กำลังมองหาเลยว่าอยากจะได้ iPhone แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเราจะซื้อรุ่นไหนดี มีงบแค่ สองพัน ประมาณนี้ น้ำขออนุญาตแนะนำเป็น ไอโฟน หก นะ อันนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้เหมือนกันค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ